ค่ะ เอ เนี่ยตะกร้า เอามาเฟือง <laughs> เที่ยวสวน นี่ค่ะ จ๋า ดูดิดิดิดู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  เยอะไหมคะ นะคะ อันนี้พี่พี่แกให้คนเช่าเนาะค่ะเนาะ นะคะ นะคะ ติ๋มก็จะมาอย่างนี้ของป่อ อ๋อเหรอ ป่อเปิ่นคนเดียวเหรอ ลำไยลำไย ตัดให้มันเตี้ยลง ยี่สิบปีแล้วมั้งเนี่ยพี่ ใช่ไหม นี่ค่ะ ลูกดกอยู่นะคะ พาชมสวนเหมือนเดิม เพิ่มเติมฮ้อนเหลือเกินวันเนี้ย สะท้อนแสง ค่ะ อันนี้เราจะอยู่สูงหน่อยเนาะ ตรงชนตรงนี้นะเจ้า ลูกเยอะมาก นะคะ
แล้วไม่ตะกร้อมีไหนเนี่ย
ก็นี่รู้สิน้องนี่เหรอ เอาวิวธรรมชาติภูเขา ต้นลำไย กำลังจะไปเอามะเฟือง เนาะค่ะเนาะ ค่ะ อันนี้มาเก็บมะเฟืองเนาะ สวัสดีค่ะ คลิปเก็บมะเฟือง ลูกสวยๆ
ทำไปก่อนไปที่สูง
นะคะ จะวางก่อนกับบวางเนาะแม่เนาะ เอา เอาละเอา จะเด็ดจะได้ เจ้า นี่ลูกโตดีเนาะ
โอ้ย
โอ้ยอันนี้บดอันนี้บดดีแล้ว แมงจ้อไปแล้ว เนี่ยเนี่ยดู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 พวงนี่อ๋อหอย นางทากก็ขึ้นมานี่หอย หอยทาก ที่เป็นแผลนี่ถ้าจะเป็นหอยเจาะแม่แม่ละ หอยเจาะแม่ นะคะ เสียดายเนาะ นางทากเจาะเพิ่นนี่นี่นี่เพิ่นขึ้นมาเจาะนี่
อ่ะอันนี้สวยงาม
สวยงามล่ะ อู้
ลูกใหญ่
สวยลูกสวย สวยสวยจริงๆ
ถ้าเอาสุกมันแตงโดนแมงเจาะหมดแล้ว
นี่นี่นี่เห็นลูกดิ
อันนั้นมันอยู่บน
โอ้ย
มันเป็นอย่างอัน
นี่กระเจาะ จัดสวยอ่ะ นะคะ
งานทองมันเก่งกว่าเขากันเออถึงเวลามาทอง
เปิ้น เปิ้นมีปีง
ไม่ขัดใจ ก็แม่เจาะเป็น
นี่กิ่งนี้นะคะ
อันนี้เดินขึ้นเลย ถ้าเอาเหลืองก็แมงฉอนแม่นะ
ไปเปิ้นอย่างก็เปิ้นเอาไปทำอย่างก็ อย่างก็ที่เห็นน้องเปิ้นเห็นเป็นยำอ่ะยำเหมือนยำถั่วพูอ่ะ คนทางไหนนะที่เป็นยำอ่ะ ทางเหนือเฮานี่แหละ
ผมเอาใส่อันนั้นอย่า
ฮะ
ใส่แหนมเนือง
กินกับแหนมเมืองกะ
เจ้าเอาซอยใส่แหนมเนือง
เหรอ
เอาไปทำกับ
อุ้ย
มะเฟืองทรงเครื่อง
ปีสูงกว่าน้อง
สูงกว่ากันเยี่ยม นะแมงเจาะหมดละ
<laughs> เนาะ เสียดายให้
อืม
กีบนั่นลูกไอ้ลูกนั่นแล้วไหมสองลูกบนนั่นแล้วไหม
อันนี้มันจะงามมากอันนี้
ฮะสองลูก
เป็นเหลืองหางเนาะ โอ้ขำมากเลย เนี่ย ก็ได้ เห็นไหมอันนี้สวยดี
สวยงาม กับ
นี่มันมีแมงตาเขียวเลยอะ
เขียว
เนี่ย
เปรี้ยวจี๊ดเลยเลย
เขียวเขียวถ้าเป็นกระทะเฟืองหวาน ก็จะหวาน ขนาดบาหวานนี่แมงเจาะเลยอ่ะ
อืม
ที่ถอนหลบอ่ะ มะเฟืองค่ะมะเฟือง
นะคะ มีลูกมีดอก อันที่เป็นดอกก็เป็นนะจ๊ะนะ นะคะ ถ่าย มะเฟือง เนี่ย มะเฟือง จ๋า ค่ะ มันอยู่ในตลิ่งเนาะก็เลยไม่ได้ไปถ่ายตอนเก็บเนาะเก็บมาแล้วเนาะ นะคะ มาก็จะได้ของอย่างนี้แหละค่ะเก็บทุกอย่างที่เราเจอ มะเขือพวง มะเฟือง สวยๆ
ที่หานติ๊ก
ค่ะ นี่อีกโซนหนึ่งเนาะ ที่เก็บมะเฟืองเสร็จแล้วนะจ๊ะเนาะ ตัวนี้เยอะ แล้วก็ดกนะจ๊ะเนาะ นี่ค่ะ สะท้อนแสงหน่อยเนาะจ๊ะเนาะ ก็จะมีบางต้นที่ยังเล็กอยู่นะจ๊ะเนาะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ อ่าอร่อยไหม นี่ค่ะ ให้ดูเนาะ แต่ เก็บเนาะอีกประมาณเดือนหนึ่งเนาะค่ะเนาะ อีกประมาณเดือนเดือนกว่าๆหน่อยนะจ๊ะเนาะ ชื่นใจค่ะได้มาเห็นอย่างนี้นะ เพลินดี เพลินหูเพลินตา ค่ะเนาะ
เนี่ยต้นมันนี่จะซุกก่อนเกิดแล้วนี่ค่ะ
ขอบ ขอบคุณ เอฟซีขอบคุณ
เขียวไม่รู้ เนี่ยนะ เหลืองไม่หมดละ
พี่ๆเพื่อนๆนะจ๊ะเนาะ
มันป้องมัน
ชาว YouTube ทุกคนเนาะค่ะเนาะ
ลูกก่อน
นะคะ เพลินดีค่ะได้มาตรงนี้เนาะ โอเคค่ะฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์นะคะเนาะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ
จะตกแล้ว
เป็นการแจ้งเตือนคลิปต่อๆไปเนาะค่ะเนาะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษด้วยนะคะ โอเคจ้าเจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะโอเคค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย